ตรงนี้เป็นถนนศรีภูมินะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีร้านคาเฟ่ ร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอยู่ในส่วนของโรงแรมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศด้านในให้ดูนะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ แต่ร้านกาแฟเนี่ย ก็จะอยู่ด้านในตรงข้างๆขวาของน้ำพุนะครับ ตอนนี้เป็นเทศกาล ใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับ ก็จะมีการตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วย สังเกตว่าที่นี่ต้นไม้ดอกไม้สีจะสดมากเลยนะครับ เป็นสไตล์การแต่งของเขานะครับ ตรงนี้ด้านหลังคือถนนนะครับศรีภูมินะครับ ครับทางด้านขวามือข้างๆน้ำพุนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถออเดอร์ตรงนี้ได้นะครับ เราก็แจ้งพนักงานว่าเราจะนั่งตรงไหน เขาก็จะมาเสิร์ฟให้ ที่โต๊ะเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น น้ำพุสีทองนะครับ ถัดมาตรงนั้นจะเป็น อาคารที่ คนที่เป็นลูกค้าที่นี่นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการตกแต่ง อย่างสวยงามนะครับ ทางด้านซ้ายตรงนี้นี่ก็จะเป็นส่วนของรีสอร์ทนะครับ เป็นโรงแรมนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำให้บริการด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นี่ สำหรับแขกที่ไม่ได้มาพักนะครับ ก็สามารถมานั่ง ทานกาแฟตรงริมสระน้ำได้นะครับ ก็จะมีที่นั่งด้านข้างนี้ด้วย บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ตอนนี้อากาศเย็นด้วยนะ มีลมเย็นๆโชยมาตลอดเลย ครับสั่งเป็นชา ร้อนนะครับ เป็นชากุหลาบนะครับ ดูสิมีดอกกุหลาบจริงๆด้วย เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วครับ ดีดีมากเลยอ่ะ หอมแบบดีนะครับ ราคาไม่แพงครับผมโอเคนะครับ นี่เป็นอาคารที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ว้าว โหตรงนี้นั่งกินกาแฟได้ด้วยนะเนี่ย มีโต๊ะหนึ่ง